สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเมื่อนึกถึงคุณเขารู้สึกยังไง วันนี้ใช้ไพ่ไอโบนะคะ <laughs> ไพ่ไอโบ ไพ่น้องหมานะ ก็ นะไพ่ช่วงนี้ก็จะมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ YouTube ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไอโบ ไอโบไม่ใส่เสื้อนี่จะโดน จะโดนจำกัดอายุไหม ไม่หรอก มา เริ่มกันเลยนะคะ เมื่อนึกถึงคุณเขารู้สึกยังไง โอ้ รู้สึก passion มาแรงมาก รู้สึกหลงไหล รู้สึกอยากได้ ของมันต้องได้ ของมันต้องมี อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือ โอ้ เป็นความรู้สึกที่ว่า ความปรารถนาแรงกล้ามากนะคะ เรา เรามีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจว่า ฉันจะต้องไปให้ถึง ฉันจะต้องเอาคนคนเนี้ยมาเป็นของฉันให้ได้ ต้องครอบครองให้ได้ คนอื่นห้ามยุ่ง ห่วงด้วยนะ อืม เขาห่วงคุณด้วยนะ แล้วก็ คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย คือไม่ได้คิดที่จะอยู่แค่นี้ อยากจะไปต่อ อยากจะเป็นมากกว่านี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณสองคนอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่ เขาอยากจะเป็นมากกว่านี้ คือถ้าเป็นคนคุยกันอยู่ เขาก็อยากจะเป็นแฟน ถ้าเป็นแฟน เขาก็อยากจะเป็นสามีเป็นภรรยาอะไรแบบนี้ค่ะ แม้บอกแล้วว่าเขาห่วงคุณ เขาอยากจะเก็บคุณเอาไว้ ไม่อยากให้ใครมาแตะต้อง ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณ เหมือนคุณเป็นสมบัติของเขาอะ ของของฉันคนอื่นห้ามยุ่ง อืม แล้วก็ มีความรู้สึกว่า เขาอยากไปต่อกับคุณนะ ไม่รู้ว่าเขาไปเอาแรงฮึดหรืออะไรมาจากไหน หรือเขา เขาไปเจออะไรมา หรือเห็นอะไรมา บางคนน่ะ คุณอาจจะมีคนมาคุยกับคุณ นะ มีคนเข้ามาสนใจคุณ มาคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เราจะนิ่งอยู่แบบเนี้ย ไม่ได้แล้ว เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องแสดงความเป็นเจ้าของ ต้องทำให้คนอื่นรู้ว่า คุณเป็นของเขา คุณรักเขา คุณไม่สนใจคนอื่นหรอก อืม มันจะมีอาการแบบว่าอย่างนี้นะ เขา เขาอยากจะแบบ ทำให้คนอื่นรู้อะว่า ต่อให้ ใครจะมาชอบคุณยังไง หรือว่าดีกับคุณแค่ไหนอะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็ต้องเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ย คือ คือไม่ใช่ว่าจะทำให้คนอื่นเห็นว่าเขา เขารักคุณหรือเขาชอบคุณอะไรอย่างงี้นะ แต่อยากให้คนอื่นเห็นว่าคุณน่ะเลือกเขา คุณน่ะชอบเขา ประมาณว่า ฉันอยู่เหนืออะไรอย่างเงี้ย ฉันอยู่เหนือคนอื่น อืม ใครจะสู้กับฉันก็สู้ไป แต่ยังไงคนกลาง คนกลางก็คือคุณเนี่ย ยังไงเขาก็เลือกฉัน เออ เขา เขาจะทำแบบเนี้ยค่ะ เขาอยากให้คนอื่นเห็นแบบเนี้ย <laughs> แล้วเขาไม่ยอมแพ้ด้วยนะ มันเป็นอาการของคนที่เหมือนแบบหวงของแล้วอยากจะสู้อะ ตอนแรกๆอะ เขาอาจจะนิ่ง เขาอาจจะเฉย เขาอาจจะแบบไม่ค่อยทำอะไร ไม่ ไม่ take action อะไรในความสัมพันธ์ ดูแบบเฉื่อยชาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอรู้สึกว่ามีคนจะมาแย่งอะ ก็เลยต้อง active ตัวเอง ไม่ ไม่ว่าคุณจะแบบมีคนอื่นมาจีบคุณจริงๆหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่ เพื่อน คุณอาจจะแค่กับคุยเฉยๆอะ ไม่ได้คิดอะไร คนอื่นก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรกับคุณด้วย แต่เขา แต่คนเนี้ย เขาเป็นคนขี้หึง เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง อืม คุณไปจุด ไปจุดไฟในตัวเขาอะ <laughs> นี่ไง เห็นไหม จริงๆอะเขาอะเป็นคนที่ ที่ไม่ค่อยจะเปิดใจหรือว่าไม่ ไม่คิดที่จะผูกมัดตัวเองกับใคร คือเป็นคนที่กลัว กลัวความสัมพันธ์ กลัวการผูกมัด กลัวการที่จะต้องจริงจังกับใคร คือเขาอะไม่แน่ใจ เขา เอาจริงๆแล้วอะ เขานึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่า เขาจะมีครอบครัวได้ยังไง เขาจะแต่งงานมีลูกอะไรยังไง คือเขา เขาไม่กล้าคิดไปถึงตรงนั้นเลยด้วย แต่ เพราะความ <laughs> เพราะความอีโก้ เพราะความหึง ความหวง เพราะความต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มันทำให้เขาคิดว่า เขาต้องตัดสินใจแล้วเขาจะต้องทำให้เต็มที่ แต่งงานก็แต่งวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่งก็แต่ง เพราะยังไงเนี่ย เขาก็ไม่ยอมให้คุณไปเป็นของคนอื่น ถามว่าความรู้สึกเนี้ย มันคือความรักไหม เราว่ามันก็เป็นความรักแหละ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเนี่ยมันคือความรัก มัน มันมาใน ใน ในอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ มันเป็นความรักของ ของคนที่ขี้หึง ขี้หวง ที่แสดงออกด้วยการ ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของ เออ คือแต่ละคนน่ะก็มีวิธีแสดงความรักแตกต่างกันเนาะ แล้วทีนี้ เอ่อ คุณอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพราะเขาเขาห่วงก้างหรือเปล่า เขากลัวคนอื่นมาแย่งคุณไป เขาก็เลยแบบว่า จะคบกับคุณจริงจัง หรือบางคนแบบขอแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้รักคุณหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก เพราะคนคนนี้ถ้าถ้าเขาแบบไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ เขาก็ไม่มีอาการ หึงหวงหรือแบบไม่ทำอะไรบ้าๆแบบนี้ค่ะ คือจะไม่ไม่ใช่ว่า กลัวคนอื่นจะมาแย่งไปแล้วก็ แล้วก็ขอแต่งงานเพื่อที่จะแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยไม่ใช่ แต่ เพราะคุณเป็นคนสำคัญ สำหรับเขา ซึ่งเขาอาจจะ รู้หรือไม่รู้ คือถ้ากรณีที่เขารู้ เขาก็พยายามที่จะ ปฏิเสธตัวเอง พยายามที่ที่จะแบบไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เชื่อความรู้สึกของตัวเอง ไม่เชื่อว่านี่มันคือความรัก แต่บางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าเนี่ยมันคือความรัก อืม จนกระทั่ง รู้สึกว่ากำลังจะถูกแย่งคุณไป หรือคุณกำลังจะตัดใจจากเขา คุณกำลังจะไปสนใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขา ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด เขาต้องชัดเจน เขาต้องแสดงความรักกับคุณ ให้ชัดเจนมากขึ้น หรือขอแต่งงานเลย หรือพูดเรื่องการสร้างครอบครัว การอยู่กิน การอะไรแบบเนี้ย ให้เป็นเรื่องเป็นราวกับคุณเลย ไม่ใช่แค่เพื่อจะกักคุณเอาไว้ แต่เพราะเขาไม่อยากให้ใครมาครอบครองคุณ คือเขานึกภาพ เขานึกภาพเวลาที่ถ้าคุณไปเป็นของคนอื่น หรือไปอยู่กับคนอื่น แล้วเขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้ นี่มันก็คือความรักอย่างหนึ่ง เพราะ ตอนที่มีคุณอยู่เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้แคร์ไม่ใส่ใจ เพราะยังไงคุณก็ยังอยู่กับเขาอะไรเงี้ย แต่พอกำลังจะเสียไปอะค่ะ เขาถึงแบบกลัว กลัวที่จะเสียของรัก กลัวที่จะเสียคนสำคัญของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องพยายามรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่สำคัญ ถ้าเขาไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับคุณ ไม่ได้รักคุณ ไม่ได้ชอบคุณ เขาไม่ทำหรอก เขาไม่ทุ่มเทขนาดนั้นหรอก อืม คุณจะไป เขาก็ปล่อยคุณไป ถ้าจะมีคนมาเอาคุณไป ถ้าคุณไม่ได้สำคัญนะ ถ้าเขาไม่รักคุณนะ เขาก็ไม่แคร์ เขาก็ปล่อยคุณไปเหมือนกัน อืม โอ้โห ไพ่ไอโบออกมา ไพ่ไอโบเนี่ยเราถือว่าเป็นไพ่ lucky นะคะ ไพ่แห่งความสุขอะเห็นหน้าไหม หน้าน้องยิ้มอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ไพ่ My World ก็ออกมานะคะ คือคุณน่ะเป็น เป็นความสุข เขานึกถึงคุณแล้วเขา เขารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ ถ้าเขาจะต้องจริงจังกับใครสักคนก็ มองไม่เห็นใครอ่ะนอกจากคุณ นะคะ อืม แล้ว อยู่กับคุณน่ะ เขามีความสุข เขามีความสุข เขารู้สึกแบบโลกสดใส เขารู้สึกแบบแฮปปี้ รู้สึกว่า ตัวเองโชคดีที่มีคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้ดวงดาวแห่งความโชคดีของเขาหลุดลอยไป ยังไงเขาก็ต้องรักษาคุณเอาไว้ นี่คือเวลาที่เขานึกถึงคุณน่ะ คุณเห็นหน้าน้องไหม เห็นหน้าน้องหมาไหม เนี่ยแหละ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เวลานึกถึงคุณแล้วเขา เขาเป็นแบบเนี้ย เขายิ้ม เขามีความสุขแบบเนี้ยค่ะ เออ โอเค ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะ Forgiving and learning อืม ไม่ว่าเขาจะเคยทำผิดทำพลาดอะไรกับคุณในอดีตนะ ก็เขาจะ ขอโทษ เขาจะสำนึกผิด มันเป็นเรื่องที่ คุณอาจจะเข้ามาเพื่อที่ทำให้เขาอ่ะได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้พัฒนาตัวเอง ได้เป็นคนที่ดีขึ้น แล้วเขาจะต้องมีการมาขอโทษขอโพยคุณ มันจะต้องมีการ เอ่อ ให้อภัย แล้วมีการเรียนรู้กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เหมือนเป็นบทเรียนให้กันและกันนะคะ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไป เอ่อ คิดอะไรไปก่อนนะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ ตามเวลาของมัน ไม่ว่าเขาจะคิดได้ตอนไหน หรือเขาจะ take action ตอนไหน เขาจะชัดเจนกับคุณเมื่อไหร่ ยังไง เขาจะกลับมาขอโทษคุณเมื่อไหร่ อันเนี้ยไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปแบบเจาะจงว่าเขาต้องมาภายในหนึ่งเดือน เขาต้องกลับมาภายในสองเดือน ถ้าเกินเวลานี้จะไม่ให้อภัยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ต้องไป control นะคะ ขอแค่คุณมีความมั่นใจ เชื่อใจ เชื่อ เชื่อในตัวเขา เชื่อในโชคชะตา เชื่อในพรหมลิขิต เชื่อใน กฎแห่งกรรม เชื่อ เชื่ออะไรที่ ที่ควรจะเชื่อ แต่อย่าไปเชื่อในเรื่องที่มันแบบทำให้คุณบั่นทอนจิตใจ อย่าไปคิดลบ อย่าไปคิดร้าย อย่าไปหวาดระแวง อย่าไปกำหนดว่า เฮ้ย มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีเรื่องบางอย่างอ่ะ มันกำหนดไม่ได้ คุณอาจจะตั้งโปรแกรมของคุณเอาไว้ว่า ถ้าภายในเดือนนี้ยังไม่มาง้อฉัน ยังไม่ทำอะไร ยังไม่ชัดเจนกับฉัน ฉันจะ move on ฉันจะไปเลือกคนอื่นแล้วนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆ เขาอาจจะช้าไปสักสามเดือนอย่างเงี้ยอะ แล้วกลับมาถึงตอนนั้น คุณก็อาจจะใจอ่อนกับเขาอีกก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะเรื่องทุกอย่างอะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องของตัวบุคคลด้วยส่วนหนึ่ง อืม ก็ไพ่แนะนำว่าให้เชื่อใจนะคะ ให้เชื่อใจกันและกัน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ถ้าเขาทำผิดอะไรกับคุณ เดี๋ยวเขาก็ได้เรียนรู้ แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโทษนะคะ อ่ะโอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ